สวัสดีนะครับ วันนี้ลุงตู้พาเที่ยวก็ออกพาเพื่อนๆไปแคมปิ้งกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปแคมปิ้งที่ Wild Calling Farm Park นะครับ เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ที่ไป เพราะวันนี้อากาศดีมากครับบอกเลย ฝนตกช่วงเช้าลงเม็ด น่าจะเป็นพายุเข้าอะพายุเข้าใช่ไหม อาจจะมีผลจากพายุเข้านะ ไปเดี๋ยว เราไปดูลานกางเต็นท์กันเลยครับ ว่าวันหยุด คนจะเต็มแค่ไหนนะครับ ไปกันเลย ครับ ตอนนี้ลุงตู้เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับ Wild Calling Farm Park นะครับ นี่มีทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ เพราะตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดละ ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ กางทุกอย่างเสร็จมาแล้วนะครับ ตอนนี้แม่บ้านเขากำลังเตรียม อุปกรณ์อยากแสงไฟยามค่ำคืนนะตะเกียงเรา บรรยากาศคืนนี้นะครับ ใส่เจอแน่ชุดใหญ่ อะไรครับมาเที่ยวก็ต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดาฝนตกก็ฟินไปอีกแบบ เฮ้ยน้อยมาทำอะไรเนี่ย เด็กๆก็อยู่ของเขานะสนามหญ้า3ตัว เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีก็ตอนเย็นๆนะครับจะมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูครับ นี่มาแล้วนะครับ ที่ร้านนี้เขาจะมีน้ำเก๊กฮวยให้ชิมครับ อร่อยแน่นอนครับ มาแล้ว <laughs> ครับ
Welcome drink ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โรสแมรี่รับไหมคะ
อ๋อไม่ต้องครับ
ค่ะ
อันนี้ผมสั่งน้ำเก๊กฮวยพี่ก็ไป100นะพี่
ได้ค่ะ
ครับ
คุณฟางบอกอยู่ค่ะแช่อยู่ในตู้เย็นค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ นี่ที่ร้านเขามีน้ำเก๊กฮวยต้อนรับ สดชื่นนะชน ลองก่อนนะ น้ำเก๊กฮวยแท้ๆครับที่นี่ถ้าเขาทำเองนะ มีขายด้วย ผมมาเป็นรอบที่3แล้วซื้อกลับทุกรอบ รอบนี้ก็ซื้อกลับเหมือนเดิมครับ ก็ดีจริงๆ ที่นี่นะครับ Wild Calling Farm Park นะ แนะนำเพื่อนๆมาได้เลยบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวขอนั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศก่อนนะครับ เดี๋ยว นี่ นี่นะ ครับนี่ก็เป็นเวลาเย็นแล้ว โอ้โหวันนี้เผลอหลับเนี่ยนอนเปลตรงนี้แหละแล้วที่นี่ลมมันแรงใช่ไหมล่ะ ผมก็นอน ลงคลิปแหละลงรูป โอ้หลับ ตื่นมา6 โมงเย็นเลย โอ้โหตื่นมาดูบรรยากาศ วันนี้นอนหลับสนิทมากอ่ะโอ้ ดูลมดูลมไม่หลับได้ไง เย็นสบายนะครับ ใครจะมาที่นี่นะครับ ผมแนะนำได้เลยนะครับ ทุกฤดูนะครับ ลมจะแรง จะมีลมพัดตลอดเวลา อ่ะเดี๋ยว ออกไปเดินเล่นสักพักก็เดี๋ยวจะมาเตรียมอาหารมื้อเย็นกันดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูมื้อเย็นวันนี้นะครับ ว่าแม่บ้านจะทำอะไรให้เรากินดีครับ ไป เดินเล่นกันก่อนดีกว่าครับ ไปครับ นี่ก็สวัสดีตอนเย็นนะครับ กำลังพาเด็กๆไป เดินเล่น ตรงนู้นเลยตรงโล่งเลย เห็นที่ท่าฝนว่าจะตกนะแต่ยังไม่มี ฝนลงสักเม็ดเลย ก็เดี๋ยวมาดูตอนกลางคืนกันครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ ตอนเย็น อันนี้ผมจะอยู่ตรงโซนลานหนึ่งนะครับ ลานหนึ่งก็จะอยู่ตรงทางเข้าเลย ก็จะได้วิวประมาณนี้นะครับ ส่วนโซนที่ผมอยู่ก็จะเป็นลานสาม อันตรงนู้นก็น่าจะเป็นลานสองแล้ว วันนี้คนเต็มทุกลาน นี่น้องหมาเขาชอบนะ ตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับตอนเย็น แต่ครึ้มฝนทั้งวันนะครับ แต่ฝนไม่ตก ส่วนบริเวณด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำนะจุดของลานกางเต็นท์จุดที่หนึ่งนะ ห้องน้ำแยกหญิงชายนะ ครับ นี่ก็แม่บ้านเราก็มาเตรียมตัวทำอาหารเย็นแล้วนะครับ อาหารเย็นมื้อนี้มีอะไรบ้าง หมูกระทะนะครับ ง่ายๆเลย จบจบอาหารยอดฮิต สวัสดีตอนค่ำอีกครั้งนะครับ วันนี้ลุงตู้พาเที่ยวก็อยู่กันที่ Wild Calling Farm Park นะครับ อยู่ที่ปากช่องนะครับ นี่วันนี้มาดูอาหารมื้อค่ำของเรากันนะครับ วันนี้พิเศษเลยหมูกระทะนะครับ ไม่ได้ทานหมูกระทะกันนานเลย มีมาม่าด้วยครับ อาหารมื้อนี้ เยี่ยมแน่นอนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับ มา เดี๋ยวเรามากินเบคอนให้เพื่อนๆดูกันหน่อย นี่ครับน้ำจิ้มรสเด็ด เข้ากับบรรยากาศ ไม่ได้กินอย่างนี้นานนะสมัยผมออกแคมป์ใหม่ๆก็จะกินหมูกระทะหมูจุ่ม พักหลังทำกับข้าว วันนี้ลองรื้อฟื้นบรรยากาศ สมัยกางเต็นท์นะฮะ หมูกระทะ ทุกอย่างไม่เคยเปลี่ยนครับ บรรยากาศแคมปิ้งก็คือบรรยากาศแคมปิ้ง เงียบสงบอาหารอร่อย แค่นี้ก็ happy แล้วครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ เที่ยว Wild Calling Farm Park นะครับ ก็ จบลงแล้วนะครับ ยามค่ำคืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เช้า สำหรับวันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับ เพราะอากาศที่นี่ดีมาก ไม่มีคำว่าร้อนสักนิดเลย เพราะครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันนะครับ สำหรับวันนี้ก็น้องแป๋วแหววนะครับ มาบอกเพื่อนๆว่าฝันดีนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กติ๊ก สวัสดียามเช้านะครับ พวกเราก็ตื่นกันแล้ว โอ้ข้างล่างลมแรงมากครับ นี่ โอ้ลมปุบพับปุบพับเลยเอาออนิ่งลงมาแล้วนะ หนาว ไปเดี๋ยวเราลงไปนั่งข้างล่างดีกว่าครับ นี่ก็เป็นเวลา8 โมงแล้วนะครับ8 โมงกว่าแล้ว ตื่นมายังอยากนอนต่ออยู่เลยอากาศดีมากครับที่นี่ เช้าแล้วก็ยังไม่มีแดดออกนะฮะ แล้วลมเย็นมาก ไม่ได้แบบเย็นแบบหนาวเย็นแบบสบายๆแห้งๆไม่ชื้น เดี๋ยวแม่บ้านกำลังจะเตรียมมื้อเช้ากันนะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารมื้อเช้ากันครับ นี่มาดูมื้อเช้าของเรานะครับ คุณแม่บ้านจัดอีกแล้ว เหมือนเดิม มาม่าผัดอีกแล้ว อันนี้กำลังต้มอยู่นะฮะ เช้าไม่รู้จะกินอะไรเนาะไม่รู้จะทำอะไรมันวุ่นวายก็ มีมาม่าก็ผัด ใส่หมูใส่อะไรที่มันเหลือจากเมื่อคืนก็ ประยุกต์ใช้ อิ่มท้อง เดี๋ยวก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านกันครับ ครับสำหรับทริปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ เที่ยวลานกางเต็นท์ Wild Calling Farm Park นะครับ ใครที่สนใจมาท่องเที่ยวกางเต็นท์ผมแนะนำเลยนะครับ ที่นี่ดีมากครับ เจ้าของเป็นกันเองนะครับ บรรยากาศก็ดี ไปเดี๋ยวทริปหน้า พวกเราจะไปไหนกันดีก็ตามกันดูไปเลยครับ ไปกันแล้วครับ บ๊ายบาย เดินทางกลับบ้านได้ ฝากติดตามช่องลุงตู้พาเที่ยว camper van ด้วยนะครับ แล้วก็แฟนเพจลุงตู้ camper van นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย